โอ้คนมือสวยอยากเป็นเจ้ามือติมื้อนี้
โอ้
แม่น
คนสวยเพิ่น
แทงบ่ค่อยได้ปานใดว่ะ
จัดไป เออ อยากเป็นก็ให้เป็นบ่ว่ากัน
หมุนเวียนนี่ละเงิน
เอาไปใส่ดอกว่าติ
อันแรกนะ แบ่งห้าร้อยสองใบ
บ่มีว่ะมื้อนี้บ่ได้แลกแบงค์ห้าร้อยมา
โอเคมีเยอะ
อ่าเอาเจ๊แรก
สามสี่ เจ้ามือไม่มีแบงค์ห้าร้อยเลยวันนี้
สามเอียวก่อนโดด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
วันทุกคอ ห้าเอียว
หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มีสี่อยู่ติเจ๊
แม่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
มาเบิ่งติได้ เปิดแยกเบิ่งก่อนเด้
เปิดก่อน
หกเจ็ดแปดเก้าสิบตำเอียว มีสี่อยู่บ่มีเอากันมาให้
เต็งเกี่ยวให้ไปอีกก่อน
เอียวก็เอียวตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มานี่
อะ
ติงเอียวบ่เนี่ย
อืมเคยเต็งเกี่ยวจักเถอะตอนนี้มัน
แต่แต่เกี้ยวเขาดูวิธี
ไป
เบิ่งเด้อ
สีเอียววะติ
สามเอียวเอาละบาทเนี่ย
เต็งเดียว
เอียวเต็งเอียวเขาอีหลี
โอ้
สามเอียวละ
เหลือก็กำไรเนาะ
อืม
เอาสี่ไปยืด เอาสามเอายาวไปยืด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเต็งต่ำหนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เอาบ่ให้สิบุญไปให้
อืม
เอาแอร์บ่สิหมุนให้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสอง
ไม่เอาออกดอกเสียเงิน
เจ๊ก็ใส่กันเลยนะ
ติด ติดแอร์ได้โอฮอนเข้ามาติดแอร์
ได้บ่ได้มันอันนั้นมันหอนมันอัน
สองสามสี่
เขียนยกขึ้น
คนเด้
เจ็ดแปด
ไปได้
ใส่ข้างบนเด้
สิบเอ็ด
พอดีบึนบึน
สามสี่สิบห้า
ถ้าเปิดตัวเทิงมันมันเป็นอัน
ยี่สิบแปดก็ยี่สิบ
เป็นคลื่นคลื่นในนี้มัน
เออ
ครบใจเต็งเอียวบนระบบ
สองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืมกินหยังกับว่าหูติ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หกสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หกสาม
หก เจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมื่นหนึ่งบ่เต็งหกให้
หมื่นหนึ่ง
หก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหกสูง
สามสี่ห้าสี่ห้า
สามสี่ห้าติสี่หยังบ่
สามสี่ห้าก็ยังวะสี่สาม
สามสี่ห้า
นิดหน่อย
สามเอี่ยว
สามเอียว
อืม
สามเอียว
อันนี้เอาลงไปผ่าปากนะ เอาแค่นี้ อันนี้เต็งต่ำ
โอเค
อันนี้ไม่เอา เอาแค่นี้
ปาปาก
อืม
หนึ่งสองสามสี่
ใบเดียวไปต่อมันแบ่งอ่ะ
ห้าหก
อืมไม่นี้ว่าเอาหรอก
เอาเต็มหกสูง
ห้าสาม
สามเอียวเนี่ยเนาะ
อืม
สามเอียว
อืม
เท่านั้นแหละเจ้าสิเอาไปใส่เอาไปด้วยบัดนี้
อืม เอาแค่นี้กับนี่
เอาแต่หกสูงนี่เต็งตามพาปาก
อืม อืม
โอเค
เบิ่งเด้อเจเด้อ
เปิดดู โอเค ปากแตก
เรียบร้อยสี่ตัวแรกแล้วเจสี่สองตัวเลยเจ
ห้า
โอ้ย สวยแต่ว่า
เดียว
สี่มาสองตัว
กัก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 ตอนไม่มี
มีเอียวเสย
เธอไม่ได้เต็งสีดิ
เออบ่ได้เต็งสี่เลย
บ่เต็งสี่บ่เต็งข่อยไปเต็งหกโอ
หนึ่งสอ้งสาม
อืม
ยสวยแล้วข่อยเอาตำเอียวเต็งต่ำเพิ่นไป
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสอง
อืม
เออ
สามสี่ห้านี่ห้าห้า
ผ่าปาก
ตำเอียวเจ้าจังหวัดเจ๊
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาเนี่ย
ต่ำหมื่นหนึ่งตอนแดก
บ่แม่นตำเอียวไหม
ต่ำยาวสิบใบ
สิบใบ
โอเครู้เรื่อง
อันไหนเจ๊
ยัง
ตามเดียวห้าใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สวยแล้วข่อย
สี่สอง
เห็นสี่สองสี่แล้วนึกว่าสิหกข่อยดีใจเบิด
เนาะแต่ก็ยังไม่ถึงมันก็ดีใจให้กัน
ยังนี่
เต็งตำหนึ่งสองสามสี่ห้า
สาใบ
เดียวนี่
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ้าว
โอเค
ตำเอียวเจ้าเจ๊
อืม
เอียวสิบใบสิบใบ อันนี้เต็งต่ำอันนี้เป็นห้าสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่น
อ่ามา
ห้าหมื่นเป็นบ่เจ๊
โอเค
โอเคเนาะ
อืม
ว่าสามเอียวบ่มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่หมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบห้าหมื่นอันนี้ตำเอียวกับเต็งต่ำ
ขอบคุณนะคะจ้า
เดียว
ไปเห็นเพิ่นเขย่าค่อยๆแหมนึกว่าสิมาหก จะค่อยข่อยลิ้นหลายๆเทื่อเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่ยังอยู่อะเจ๊
อยู่วะ
สี่หรือหกดีวะ ตามอีกมั้งนะ
เต็งต่ำก่อนวะจักหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวนี้จักใบวะสี่ห้าหกหกใบอย่างละหกใบ
สี่ห้าหก
สี่ห้าหกไป
สี่หกไหลมาอยู่หกสูง อืม
อืม
หกใบทีละมือ
หกใบหกใบ
อืม
หกสูง
ไป เอาแม่ไป
เอาแล้ว
เจ้าเดี๋ยวเราบอก
อืม
อันนี้หกเนี่ยเอามาเต็งซีนะ
เอาไปเลยหยิบไปเลยเต็งอะ
ที่เหลือนี่ตัวนี้ เอาไป อย่าต่ำเลย
เดี๋ยวตำไว้
เที่ยวตาม หนึ่งสองสาม
อืมแดงมาเกิกกักเกิกกัก
เอาละหกสี่ข่อยละเนี่ยเต็ม
หก
เต็งสี่
เครื่องว่าบาเนี่ย
หกเก้าแต่หกเก้าสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกสูงหกใบ
ก็เหลือสองสี่อยู่หรอก
หกใบ
หกสูงหกใบ
อืมอืม
หกสูงหกใบ
หกสี่สามใบ
อ่า
นั่นแหละ
อืมแค่นั้น อืมอืมนี่จ่ายไปได้หก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบใบ หนึ่งหก
แต่จ่ายแต่หกสูงอันนี้ก็หกใบเหมือนกัน
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อิหยัง
น้ำไปคนละตับของเพื่อน
อืมคนละหมื่น
ไปแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่เจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเค
อันนี้เต็งหก
เอาไปเพิ่นเลย
ของเพื่อนสามใบหนึ่งสองสามสี่
ของของนี่นำบ่
นี่ยังสามใบ
เจ็ดแปดเก้าสิบนี่เลย
นี่ยังสามใบ
หกสี่
สามใบ
หกสี่
เอาหกสี่
อืม
อืมหกสี่ใส่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ข้อยนึกว่าหกสูง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าอะ
ในใจหกสี่มันวัน
แม่น
ครบไปเลยเนาะ
หกสูงเด้
หกสูงหาใบบ่
หกใบ
หกใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
อันนี้ค่อยได้ อันน่ะไปเลยสี่ห้าหกเจ้าค่อยไหลมา
สี่ห้าหกจะเอามาเลย
สี่ห้าหก
เป้งเป้งดูเนาะ
ตึบอยู่บ่ยังสิอยู่อีกดีสี่ดิ
ลงเราบ่ลงได้เลยแต่สัว
เออ
เนาะได้เงินได้คนดินแนวนี้
ได้เงินได้เงิน
ลงน้อยแต่ลงชัวร์
อืมหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่ายังอยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อืมสามเอียวกันเลย
เนาะ
สี่สามเอี่ยว
เท่าไหร่
หกใบ
หกใบ
อืม
สามเอียวขอยใช้สี่สามมันมีสี่อยู่ตัวหนึง
อย่างนี้หา
ย้าย
หาสองบ่นี่
ย้ายย้ายมาอยู่หาสามมัน
หาสอง
หาสองเอาไว้หาเอี่ยวสี่เอี่ยวนี่เดี๋ยว
สี่เอียวติ
อืม
นี่ต่ำสามมันบ่
เอามาแน่นะมาทับเงินอืมไปเอาได้ไหม
เอาละ
พอแล้วดิ
อืม
คือพอไหวใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่
เอาซะนะ
ห้าหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ็ดแปด ถามซื่อๆดอกว่าพ่อกับพ่อ
อยู่สามสี่ห้าเลย
อืม
อืมอยากให้เอามานี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดใส่สี่ห้าหกเอาเอาที่หลับมาเนี่ย
ถาม เดี๋ยวว่า
อยากให้เอาอะ
เอาลงผ่าปากเลย
ตัวใดแน่สิ
ผู้ใด
เอาตัวนี้ไปเต็งเอาตาม
อันนี้ห้องไผนี่
เด้อหนึ่ง
อันนี้อะไร อันนี้ไปใส่
เจ้า
ติงซี่ของข่อย
เอียวเต็งเอียว
เอา
ยักษ์บ่ปะโถ
อืม
ยากแล้วหวานนี่มันยากแล้ว
โอ้ โดนโดนเห็นยากเธอหนึ่งข่อยบ่เอาของคนหรอก
เด้อนี่เอาเต็งตามเลยดิเด้อ
ไปตาม
มาถึงตามรถ
หนึ่ง
ไปตาม
สองสามสี่เอาผ่าปาก
อืม
เอาเปิดมาเนี่ย
อ่าสองเอียว
เปิด
เปิดเอาได้เนี่ย
อืมเปิดเอาเดี๋ยว
นี่เปิดเอาเลยนี่
ผ่าปาก
สองสามห้าสอง
เต็มข่อยวะ โอ
ผ่าปากโอ้ยเหี่ยวต่ำ
้
เอียวมีเอียวมี
ว่ะ
โดนตำสามโดนตำ
หาสอง
ผ่าปาก
สามสิบใบ
ผ่าปากผ่าปาก
ตำสามสิบใบ
อืมกิน
เจ
สี่เอา
หา
เจใจ
สิ
สามข่อยถึกนะ
เจใจแทนเจ้ามือ
ฮะ
หาสามข่อยถึกเด้แบ่งสีม่วง
เออ สิมองสองใบ
สองใบแล้วก็สามสี่ห้าข่อยอีก
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สามสี่ห้าข่อยสิบใบ
โอเค
อืมเราไปสิหาสองเอียว
ข่อยเอามาจากตำสาม
เดี๋ยวก็รูปกันก็ได้ เพราะว่าสามตามมันมีสิบใบ
สิบ
สามเอียวบ่มีเด้อ
อืม
สองสี่หกสองสี่หกหนึ่งสองสามสี่ห้า
ไปติงเอียววะเนี่ยโอ้ยข่อยแหมแม่ง
เต็งเอียวเอียว
ห้า
ข่อยมักสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามมากิน
จ้าเท่านั้นนะมึง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สามแปดยี่สิบสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ของจะสามสิบหาจักใบ
เจ้าลงต่ำสามจะไหวใช่ไหม
สิบใบ
สิบใบ
สิบใบก็สิบใบละ
หนึ่งสองสามสี่เอ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบใบ
ยี่ยี่สิบมันวะเนี่ย
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเต็งหาผู้ใด
อืม
เต็งหาข่อย
เป็นอยากว่าตามเอาเอาเลย
ไปตามหาสอง
อันนี้อันนี้ยี่สิบใบมันวะ
เอ้าเต็งต่ำได้สิบใบ
ก็ดีเด้เจ้าอยากเต็งหาคนว่าใส่ตามหันเด้
เจ้าเต็งหา
โอ้ โอเค
อันนี้
หาสองดิ
บาดนี้เหลือสามต่ำสิบใบพยายากมา
เดี๋ยวอันนี้ อันนี้สองหมื่นแล้วเนาะนี่
อืมสองหมื่น
สองหมื่นสอมอีกสาม
สองอีกสิบ
สามหมื่น
สิบใบ
สอมอีกสองหมื่นแม่นบ่
เออสองหมื่นแม่นแหละ
สองหมื่นเดี๋ยวค่อยตีตีห้าสามนี่ออก ตีห้าสามออกหกพัน
อืม
เหลือหมื่นสี่ถูกปะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
แบ่งมาเนาะ
เนี่ยเหลือหมื่นสี่เนี่ยถูกต้องปะ
โอเคถูก
จะ
ไปยัง
เอา
เหลือหาสองข่อยเจ๊ไปใส่สี่หนึ่งบ่
ห้าสองเจ๊ตัวเอา
เจ๊เอา
เออมีหาสองเนาะ
มีหาสองหกใบ
หกใบบ่
เนียนจ้า
ห่วยห่วยมัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เอาไปใส่ซีเอียว
อืม
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่น
ใส่สี่ อีกหกใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
จ้า
เอามาใส่สีอย่างเดียว
เออ
แมนหาสองใส่สี่
หนังสืออยู่แต่กระจายตั้งแต่เขาเอามาคนเดียวห้อง
เอาเขาได้เอาติงตั้มเท่าขึ้นบ่บ่ได้เอาเนาะเพราะเขาเต็งสี่แต่เก่าเนาะ
บ่ได้เอา
เต็งหาก็อยู่แต่เก่าเนาะ
อืม
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
คืออะไรพวกดีแท้
ลงเอียว
เจ็ด เก้าสิบ
เป็นตรึกตรึก
เต็งเดียวเลยสิ
บ่เต็งดอกเอียวเต็ง
นึกว่าสิมี
สี่ห้าหกเจ็ด
เต็งเดียว
เต็งห้า
เก้าสิบ
เนี่ยมัน
สิมาแต่ใส่เอียวหมื่นหนึ่งว่ะเจ๊
อืม
เดียว
เต็งเอียว
อืม
โอ้ยคือสิว่าแต่มีเอียวแท้วะเฮ้ย
วันนี้เนาะ
หกเอียว
หนึ่ง
อืม
สองสามสี่ห้าหก
สิบ
ทั้งหมดสิบใบเด้อ
จ้า
ห้าสามสี่สามกันให้ซื้อหรอกอันนั้นหกเอียวมะใส่หาสี่หกเอียวหกเอียวหกใบเต็งเอียวหมื่นหนึ่ง
ใส่หกสาม
เต็งต่ำอีกหมื่นหนึ่งเนาะหกสามบ่เอา อันตรายหกห้าสามสามบ่เอา อันตรายหกห้าสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นี่กันเลย
อันนี้ผ้าดำเด้อหนึ่งสองสามสี่
สองตำสามตำ
อืม
อ่ะเปิด
ดูสิ
หามาจาก
ต้องดำเท่านั้น
หามาจากโตเท่านั้นอีโต
หกสาม
ดำ
เรียบร้อย เห็นบอสาม
เอ้
สองตำสามตำอีหลี
ยหกสาม
สามอันตรายยังวะ เอียวบ่มี
เอียวมีได้หก
แต่มันสูงที่สองสามสามต่ำก็บ่ได้
หกสาม
สิบเอ็ดไฮโล
อืม
สิบเอ็ด
ชีวิต
ดูนหกสามได้เจ็ด
เดือนหกสาม
สามก็ไปอืมได้เต็งอยู่ดอกเลยเต็งหาลงหนึ่งเนาะ
หกใบ
อืม
เอาไปเต็งสาม
เอาไปรถ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่านหาสามสองมาหกสามสองสี่
จ่ายเพิ่นเด้อ
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอีกเมื่อหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่งสองสาม
สามหมื่นหกเอาอันนะฮะหมื่นหนึ่ง
เก้าสิบอ่าครบ
โอเค
โอ้
โอ้ยบ่มีเอียว
แข็งแกร่งบ่ะเจ้าเมื่อ
มาสิบเอ็ดเสยหาสามสอง
ของอุตสาหพาดำเลยนะ
ใครเป็นหามานี่ยังไม่ก็โดนแล้วนะ
อุตสาหพาดำนะย่างมาตัวบ่แม่นตัวบ่ได้
มาแมนอยู่แต่มันแต่มันบ่ต่ำ
โอ้ยบาทนี้แล้วเจ้าคือสะดวกนะเนี่ยอัน
จำได้บ่ลักษณะนี้
จำได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สามลูกขยัน
นั่นแหละหาดิ
หา
หยุดตัวก่อน ขอตัวก่อน
โอ้หาเอียวนะ
อ่าเอี้ยวเอา
เอียวเหลือเอียวมาแล้ว
หกใบ ลูกขยันสามลูกขยันมาดูแท้อืมหาสามกันกันนะหกสามสามสองจะลงใส่แล้วนี่
อืม อืม สองใบ
สองใบอืมมันบ่มีสามจะกินไปรถสามสามเอี้ยววะ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เนาะคือโลกอะไรแท้
เอาคนนับหกได้เหรอ
เจ็ดแปดเก้าสิบกันไว้ก่อน
สี่
กันไว้สิบใบ
สี่สี่สี่
เปิดเลย
บอติดตกกัน
ใส่
สิบใบ
บ่
สองสี่ห้าหก
บ่หรอก
ห้าสอง
โอ้ย
เรียบร้อยหาสามเอี้ยว ลูกขยัน
ห้าสามเอียวเต็งหาอ้าวโดนอยู่นี่ว่า
คือเก่า มาเต็งหา
เอ้า
ผู้ใดจับสามเอียวข่อยไป
อ๋อไปโดนสามเอี้ยว
เต็งหาข่อยอีกเจ้า
นี่เดี๋ยวเต็งหาจ้ะ
เรียบร้อยหาสามเอียวคนมาเด้
เออ
เอา
เดี๋ยว
จำจำแม่น
ให้เด้อ
เอาไปรถนะไปเอาสามเอี้ยวไปใส่หา
มาเด้
นี่เอาให้เขาด้วย
สามนะ
หนึ่งสองสามสี่
มีผลหรอก
โอ้ยแม่นบ่า
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
บ่มีสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอ้าโดนหาเอียวนั่นนี่ว่า
ห้าเอียว
อ๋อเออเมียน
โดนหาเอียวนะ
ห้าเอียวใช่จะไปฮะ
เพชรเพจัดสิ
หาเอียวสามเอียวเต็งหา
หกใบ
นะ
หกใบหกใบ
อันนี้อันนี้เต็งสามอันนี้เต็งห้าเอาไป
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเต็งสามของข่อย
อันนี้เต็งหานะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยเคลียร์เพราะว่าข่อยเอาไปอยู่ต่ำสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
อืม
หนึ่ง
เลือดใจ
สอง สามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอะครบนี่
มีคนลงนำบ่สามต่ำ
มันมีดอกสิบเอ็ดใบ
มันมีลงสามเอียว
บ่มีเนาะเพราะว่าข่อยเอาไปลง
สามเอียวก็หาเอียว
นั่นสามเอียวไปเลย หาสามข่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อันนี้สามเอียว
เย็นปะ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
แม่น
ยี่สิบหรอปะ
ยี่สิบแล้วเหลืออีกสิบใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอะครบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเค
โอ
หนึ่งส้องสามสี่ห้าหก
ยจำพนแห้งเนาะ
อืม
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ลืมหาเอียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
กักหาเอียวเลย
ถึงสิบใบไปดิ
สิบใบ
ถึงเต่ง
แปด
เอ้ยสิบ
อีก
เก้าสิบ
สองเต็งอีก
ได้หกหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่สามหมื่นหกหาเอียว
สามหมื่นหกห้าเอียว
ไป
หกหมื่นเจ็ด
ไม่ได้ติงเอาติงหากระถืออีก
เต็งห้าถือ
แม่นถูกว่ะ
เพิ่นถือเบิดหาสามเอียว
ถือเบิด แล้วถือเบิดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เรียบร้อย
นับแล้วบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอออืม
อืมเดี๋ยวนะหกเอียวกันกันนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบให้ข่อยมาหลายข่อย
หกสี่
หกสี่เต็มแล้ว
ก็ลง
ใช่
นี่อะเจ้า
เอา
หกสี่เอียว
เมียงหกห้านี่บ่ลง
อืม
สิมาหกสี่เอียวตาเนี่ย
เนี่ยสี่หก
หาสอง
สี่หก
ใส่สี่เอียวเออ
หกสองเอาไหม
เนี่ย
หกสองไปใส่หกสูง
เวลาแล้วหาใบนึง
ใส่หกสูง
หาใบใส่หกสูงเลย
ผ้าดำตัวเต็งเต็งต่ำ
ตัวเตียตัวได้ไง
หนึ่งสองนี่เต็งต่ำ
ติดตาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาไปพาดำดูสิสันจะแม่นไหมเนี่ย
สิบเอ็ดไฮโลห้าร้อย
ผ้าดำ
หกเอียว
หกสอง
หกเอียว
อันนี้เต็งตำตัวนี้กิน
โดนหกสองแล้วครับ
ได้หกสองบ่
โดนหกสอง
อืมได้รุ่นหกสอง
โดนหกสองจะไปนะมานับเบิ่งในสี่เอียว
อืม ตัวนี้ตะป้าไปนี่ตัวนี้
สี่เอียวจากไป
ตัวหกนี่ติดตา
หกสอง
หกใบ
หกใบโอเครู้เรื่อง
ยังจะมากิน
เอาไป
โอ้
ผ้าดำเบิดเลย
ผ้าดำผ้าดำ
แบ่งผ้าดำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่
เด็กสี่บ่มีติมึงนะ
บ่มี
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมีอยู่แต่ว่า
เอ้ยหกสี่ผู้ใดลงหกสี่
ก็นี่เด้ตัวเต็งสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองหนึ่งสองกินสิบเอ็ดไฮโลกินเต็งหก
เป็นหกสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเต็งหก
เอา
เอามาติละ
ดื่มก็เอาไปสิเอา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเต็งต่ำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะจ้ะ
เต็งดำ
สิบเจ็ดใบแล้วมั้งเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ด
สามหมื่นสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ห้าสิบหกสิบเจ็ดอ้าวเจ็ดห้าพันหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าพัน
ห้าพัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามสี่ห้าอ้าว
อะไรยังเดี๋ยวหกสองจะไป
หกสองหกใบ เต็งหกสิบใบ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอานี่สามหมื่นหกรวม
สามหมื่นหก
หกสอง
หกสอง
เต็งหกเอาไปใส่หกสูง เจ้าเอาไปใส่หกสูง เต็งหกนี่ได้สิบใบ
คอยยืดดิ
เออเจ้าไปใส่หกสูง
หกสองเพิ่นเอามาใส่หกสูง
เออ หกสองใส่หกสูงบ่
นั่นดิ
เอาเต็งหกข่อยได้สะ
อืมเต็งหกระหว่างของเรา
เต็งหกข่อยได้สะ
เต็งหกเจ้าเอาไปเด้แต่ว่า
อ๋อเต็งหกคอยเอาไป
เออ
อืม
คอยดกคอยเต็งสี่ดิ
แม่นถ้าเต็งสี่
เต็งหก
คือ
แม่นบ่โอ
ข่อยสิบใบ
สิแม่นจ้ะ
้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตัวที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ยอดเยี่ยมเลยอีเกิลดี
คอยนึกว่าคอยนึกว่าคอยเต็งหกแค่ยังคอยเต็งสี่บ่หัน
อืมมา
อีเกิลดี อีเกิลดี